แต่ช่วงนี้ มากินข้าวกันดีกว่า ถึงเวลาแล้ว ข่าวเล่าเรื่องนอกเรื่องข่าวกับน้องแยมมาศปริยานะครับ เชิญครับ
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวเล่าเรื่องนอกเรื่องข่าวค่ะ อยู่กับแยมมาศปรียานะคะ ข่าวแรกที่เอามาฝากกันเอาใจคนรักสุขภาพและก็ชอบความอร่อยรสแซ่บด้วยทานง่ายๆ อย่างเมี่ยงปลาเผาค่ะ ผักก็มีน้ำจิ้มก็แซ่บปลาก็สดค่ะ เมี่ยงปลาย่างหนึ่ง หาใจโอ้โหกลิ่นพริกแกงแรงขนาดนี้แสดงว่าเรามาถึงแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านพริกแกงสู้ชีวิต ร้านนี้ดังมากเลยนะคะ จัดเต็มถึงเครื่องพริกแกงมากๆ พริกแกงหลากหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นพริกแกง ปิดท้ายข่าวเล่าเรื่องนอกเรื่องข่าวกันอีกสักหนึ่งเมนูละกันค่ะคุณผู้ชม ความอร่อยแบบจัดเต็มขนาดนี้ก็ต้องนำมาฝากกันนิดนึงค่ะ ข้าวเหนียวไก่ทอดนอกนุ่มในจนลูกค้าติดอกติดใจ ในส่วนของเครื่องเคียงนั้น ไม่ว่าจะเป็นหอมทอดก็ทำเองนะคะ น้องส้มโอก็คล่องแคล่วว่องไวในการห่อข้าวเหนียวไก่ทอดให้ลูกค้าได้อย่างรวดเร็ว เพราะว่าลูกค้ามีจำนวนมาก จนทอดไก่สุกแทบไม่ทันขายกันเลยทีเดียวค่ะ หมดเวลาของข่าวแล้วเรื่องนอกเรื่องข่าวแล้วนะคะยำขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับ น้องแยมมาศปริยานะฮะ แล้วระหว่างกินข้าวเนี่ย เปิดนิตยสาร เปิดหนังสือดูไหมชิวๆสบายๆ นี่เลยแฟนๆนิตยสารแพรวห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ เพราะฉบับนี้เขาบอกว่าต้องเป็นฉบับที่เก็บเอาไว้เลย หนุ่มณเดชน์คูกิมิยะขึ้นปกนิตยสารแพรวโชว์ซิกแพคเขาบอกสุดแซ่บเลย ฉบับเดือนพฤศจิกายนนี้ ขยันฟิตหุ่นแน่น ๆ ให้แฟนคลับใจเต้นแรงอยู่เสมอสำหรับณเดชน์คูกิมิยะนะครับ ล่าสุดแหวกเสื้ออวดลอนหน้าท้องเรียกลอน 11 สุดแซ่บเลยให้สาวๆกรี๊ดกัน ในผลงานถ่ายแฟชั่นล่าสุดของนิตยสารแพรวฉบับเดือนพฤศจิกายนนี้ ซึ่งณเดชน์ยอมรับตอนนี้ติดออกกำลังกายมาก ไม่มีวันไหนที่หยุดพักออกกำลังกายเลยแม่อาจจะเป็นไอดอลให้กับผู้ชายหลาย ๆ คนในการออกกำลังกายนะฮะ นอกจากนี้ยังมีบทสัมภาษณ์แล้วก็สกู๊ปพิเศษในเล่ม เช่น แอลมอนกับโปรเกส นักแสดงดาวรุ่งจากซีรีส์ Love Sick 2024 นะครับ คุณผู้ชมติดตามแฟชั่นเซ็ตพร้อมบทสัมภาษณ์สุดฟินของณเดชน์คูกิมิยะ และเนื้อหาอื่นๆที่น่าสนใจได้อีกมากมายเลย ในนิตยสารแพรว ฉบับเดือนพฤศจิกายนที่ 2567 หาซื้อกันได้ร้านหนังสือในอินทั่วประเทศใน in.com และร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปนะครับ
ค่ะ อยากจะได้สักเล่มจัง รูปก็สวย
เอาไปดูซิกแพคหรือดูหน้า
รูปก็สวยในแบบก็หล่อคุณผู้ชมคะเวลาตำรวจเขาไปจับกลุ่มแล้วมีของกลางนะเขาก็ต้องยึดของกลางเอาไปประกอบหลักฐานทางคดีนะคะหลังจากที่ไปจับกลุ่มผู้ต้องหาที่ขี่ซาเล้งแล้วท่าทางมีพิรุธสุดท้ายไปเจอยาเสพติดอยู่กับตัวค่ะทั้งตำรวจเห็นชัดเจนเลยว่าคนขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างคันนี้ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนพอเรียกให้ตรวจหยุดให้ตรวจก็จริงนะสอบถามชื่อคือวรเทพสุขมะอายุ27ปีแต่ป้ายทะเบียน
คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้โหแตกตื่นกันมากแล้วก็ตกใจกับเรื่อง 20 ล้านคือเป็นที่พูดถึงแต่เช้าพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยมาโพสต์ Facebook บอกว่าตบทรัพย์กันเก่งจริงๆนะล่าสุดมีคลิปเสียงศิลปินนักแสดงชื่อดังร่วมกับนักร้องสาวท่านหนึ่ง ตบทรัพย์ 20 ล้านอ้างพี่หนุ่มกรรชัยบอกว่าไปออกโหนกระแสเสียงด้วยแล้วก็ไปฟันอริไม่ได้ด้วยสุดท้ายถูกตำรวจจับด้วยครับ
แม่เขินขายขี้หน้าจริงๆแม่ <laughs> ถ้าใช้ชีวิตตั้งใจเรียนหนังสือนะชีวิตมันจะไม่ยากขนาดนี้เลย
ใช่
พักแป๊บเดียวคุณผู้ชมแล้วไปดูช่วงหน้าเขาบอกชีวิตยากๆของวินมอเตอร์ไซค์ถูกคนในชุมชน รุมแทงแล้วนอนตายอยู่ในซอยแบบนี้เลยเดี๋ยวมาตามช่วงหน้าครับ
I own you now. Deny me, and you will die.
จักรพรรดิ ยอดขุนพล จอมบงการ นักรบผู้กล้า
I will have my vengeance.
Gladiator 2 14 พฤศจิกายนนี้
ช่วยด้วย
นี่เลยเม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่รสมะขามป้อม อย่าลืมล่ะเม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่
We love Apache.
เด็กเทพเฟสเทศกาลดนตรีที่เทพที่สุดเสาร์ที่ 14 ธันวาคมนี้ ไบเทค Live at ไบเทค 12 ชั่วโมงกับ 16 ศิลปินตัวเทพโมเดิร์นด็อก Y.7 โยคีเพลย์บอยพราวสมายบัฟฟาโลเดอะมัสแรดเฮดทีบอนโลโซดีเจตุนและดีเจพิชชี่ติวเดนอักรีเดอะสนิซาวฮองคองแบ็คบลูสกายสุกัญญามิเกลเอสไอซื้อบัตรที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสออทิเก็ต7-Eleven ทุกสาขาหรือที่ www.allticket.com
คิดดูสิ คนเรามันไม่รักกัน ก็เลิกกันไปสิ ต่างคนต่างไปมีชีวิตใหม่ happy ดีดา win-win ทั้งคู่เนี่ย นี่ที่พูดเพราะหวังดีนะ
ไม่ต้องห่วงลูกสาวฉันหรอก และยิ่งตอนนี้เขาพบทางที่จะพ้นทุกข์แล้วด้วย คุณห่วงลูกชายคุณเองดีกว่า เขาก็ไม่มีวันเจริญหรอก ถ้าเขายังมีแม่ที่สั่งสอนลูกผิดๆแบบนี้
บังเกิดเกล้าทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา 21:45 น.ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34
อมรินทร์ทีวี
เบลแนะนำเทพไทยมาหลายปี หลายคนใช้แล้วชอบกันทั้งนั้นเลยค่ะ ส่วนใครที่ยังไม่เคยใช้ ลองใช้ดูสิคะ แล้วจะรู้ว่าปากสะอาดพร้อมสุขภาพช่องปากที่ดีเป็นยังไง
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
หลอดต่อไปเทพไทยนะคะ
โสมโอทีดี ดีดิ เพราะเขามี zinc มี L-Carnitine มีวิตามิน B2 B3 B6 และ B12
และมีโสมสกัด
โสมโอทีขวดใหญ่แค่10 บาท
สนับสนุนโดยยันฮีวิตามินวอเตอร์ถูกคิดค้นขึ้นโดยโรงพยาบาลยันฮี ยันฮีวิตามินวอเตอร์ น้ำมันเครื่องเอเนออสน้ำมันเครื่องจากญี่ปุ่น สถานีบริการน้ำมันพีที
พาคุณผู้ชมไปดูแถวบางกรวยนะฮะหมู่บ้านแห่งหนึ่งชาวบ้านนี่ตกอกตกใจเลยเพราะมีเหตุแทงกันตายคนตายเนี่ยถูกแทงและเป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างอยู่ในซอยนะครับตรงนี้คือซอยอภิรมย์ที่บางกรวย
มีความเครียดอะไรเดี๋ยวรอตำรวจเนี่ยตรวจสอบแล้วก็สอบปากคำจากญาติอีกทีหนึ่งว่ามีความเครียดจากเรื่องอะไรถึงได้มาจบชีวิตตัวเองตรงนี้
ส่วนเหตุการณ์นี้ที่สมุทรสาครขยับออกจากนครปฐมไปหน่อยนึงค่ะร้านทองรีบไปแจ้งความเลยคนร้ายทำทีมาเป็นลูกค้าค่ะขอดูสร้อยและอาศัยจังหวะนั้นน่ะขึ้นมอเตอร์ไซค์วิ่งออกจากร้านหลบหนีไปเลยค่ะทิ้งเอาไว้เพียงแค่รองเท้าให้ตำรวจดูต่างหน้าเท่านั้นคนก่อเหตุเนี่ยเดินมาตรงริมฟุตบาทนะคะในพื้นที่บางโทรัฐอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร หลังจากนั้นเข้าไปที่ร้านทองเยาวราชเกตุมค่ะ แล้วถอดรองเท้าเอาไว้หน้าร้านด้วยนะกลัวร้านเขาจะเลอะ
อ๋อ
แล้วก็เดินเข้ามาขอดูสร้อยคอทองคำค่ะก็เลือกลายอยู่พนักงานก็หยิบให้ดูนะคะ2 บาท2 เส้นน้ำหนักรวมเนี่ย4 บาทสุดท้ายอาศัยจังหวะพนักงานเผลอคว้าทอง4 บาทนั้นน่ะวิ่งขึ้นรถจักรยานยนต์ Honda Wave ที่อยู่หน้าร้านซึ่งรถพอผู้สื่อข่าวลองซูมภาพดูหน้าร้าน